แล้วนะครับ ต่อไปนะครับก็จะถ่ายพยาธินะครับ เป็นการฉีดใต้ผิวหนังนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ผมไม่แนะนำให้ทำเองนะ ถ้าเกิดใครที่ยังไม่รู้ว่าทำยังไงนะครับ ก็ปรึกษา สัตวบาลสัตวแพทย์ใกล้บ้านนะครับ หรือใกล้ที่ท่านอยู่นะครับ เพื่อทำนะครับ อย่างวันนี้ ผมใช้อีพิซิต 2% นะครับ ก็อีพิซิตอัตราส่วนก็ประมาณ1ต่อ 1 มลต่อน้ำหนัก 100 กิโลกรัมนะครับ แพะตัวนี้ มีน้ำหนักประมาณ 65 นะครับกิโลกรัมนะครับ ผมก็จะใช้ประมาณ 0.6 ถึง 0.7 มลนะครับ ก็เวลาฉีดใต้ผิวหนังนะครับ ส่วนมากยาถ่ายพยาธินะครับ ที่เป็นแบบฉีดนะครับ ส่วนมากนะ แต่ว่ามันไม่ได้ทุกยี่ห้อนะครับ ก็จะฉีดใต้ผิวหนังนะครับ ส่วนวิธีการฉีด เดี๋ยวผมทำให้ดู แต่ว่าถ้าเกิดใครยังทำไม่เป็นไม่แนะนำให้ทำเองนะครับ ให้คนที่มี ประสบการณ์นะครับสัตวบาลสัตวแพทย์หรือว่าหมอใกล้บ้านนะครับ มาทำให้นะครับ แล้วก็อีกอย่างนะครับ เวลาที่ทำนะครับ พยายามนะครับ ถ้าเกิดทำคนเดียวก็ล็อกสัตว์อย่างนี้นะครับ อย่างที่ผมเน้นประจำนะครับ แท่นนี้นะครับ เป็นแท่นอำนวยความสะดวกนะ ไม่ใช่ การทรมานสัตว์แต่อย่างใดนะครับ มันมีไว้เพื่ออำนวยความสะดวกให้เราเวลาทำงานนะครับ อย่างเงี้ยแพะมันจะนิ่งใช่ไหมเวลาที่เราทำงานนะครับ มันจะปลอดภัยทั้งตัวเราทั้งตัวแพะนะครับ ก็ มันเป็นยาถ่าย พยาธิพวกปรสิต ส่วนตัวยาไม่ต้องถามผมนะเพราะผมซื้อมานะครับ ผมไม่ได้จำหน่ายนะครับ เพราะว่าจำหน่ายไม่ได้นะครับ ก็เนี่ยเวลาที่ผมฉีดนะ เวลาที่ผมชอบฉีดนะครับ ก็จะเป็นใต้ผิวหนังนะครับ บริเวณเนี้ยเนี่ยนะครับ ส่วนมากนะถ้าเกิด บางคนก็จะฉีดแถวนี้นะครับ ใต้ผิวหนังนะครับ แต่ผมถนัดตรงนี้ซะมากกว่านะครับ เนี่ยโซนลงมาเนี่ยครับ เนี่ยอันนี้ก็จะเป็นกล้ามเนื้อนะครับ ถ้าเกิดเราลูบลงมานะ มันก็จะมีเนื้อครับ อันนี้กล้ามเนื้อ เป็นตัวยาถ้าเกิดตัวไหนที่ฉีดกล้ามเนื้อ ผมก็มักจะฉีดตรงนี้ ส่วนมากผมจะไม่ฉีดตรงนี้นะครับ ก็จะฉีดเนี่ยไล่อย่างเงี้ยฝั่งซ้ายขวากล้ามเนื้อนะ แต่วันนี้เราใช้ยาถ่ายพยาธิอีวิซิตนะครับที่มันต้องฉีดใต้ผิวหนังนะครับ ผมก็จะชอบฉีดบริเวณนี้แหละเนี่ยใต้ผิวหนังลงมาเนี่ยนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดมันมีโอกาสก็จะไปนี่ แต่ว่าส่วนมากจะไม่ค่อยทำนะครับ จะทำส่วนนี้นะครับ ก็ก่อนฉีดนะครับ ผมก็จะ อันนี้เป็นแอลกอฮอล์นะ ฉีดให้ทั่วบริเวณที่เราจะฉีดนะครับ ฆ่าเชื้อนะครับ แล้วก็ดึงผิวหนังให้ห่างจากเนื้อออกมานะครับ แล้วก็ปัก ให้หนังห่างเลยนะ แล้วก็ปักลงนะครับ เนี่ย นะครับ วางเข็ม จะรู้ได้ไงว่ามันไม่ใช่เนื้อนะครับ